ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้โอ้โห เลือดกำลัง regen เลยทีนี้ ก็เหมือนเดิมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม Minecraft กับ <laughs> Glowstone นัดเราได้มานิดเดียวเราก็ต้องออกจาก Nether เพราะเหตุผลหลายเหตุผลเลยล่ะ แต่วันนี้นะครับผมจะพยายามสร้างบังเกอร์ใน Nether แล้วนะ เออ ไม่งั้นไม่รอดจริงครับ แต่ก่อนที่จะไปก็ต้องไปเอาธนูก่อนพอเอาธนูเสร็จปุ๊บ warp เข้าไปก็โอ้โห แกมันก็ดักหน้ามันไม่ respawn ผมก็เลยอ่ะขุดทิ้งแล้วก็ไปที่ตรงอื่นนะครับผม แต่ก็ต้องนอนก่อนนะพอตื่นมาปุ๊บก็ไปทำเสร็จปุ๊บ เกิดที่เดิมก็เลยอ่ะขุดทุบทิ้งทีนี้ไปให้ไกลที่สุดแล้วครับ สรุปเกิดเยื้องกับไอ้ที่เดิมนิดนึงก็เลยช่างมันละ แล้วก็ด้วยความโมโหนะครับ จุดไฟเล่นเลย พอกลับมานะครับผมก็ไปพบว่ามันไปลามต้นไม้ต้นหนึ่ง เหลือไม้อยู่อันเดียวก็ขุดมา แต่ก็ตัดมานะครับ พอขึ้นบ้านมาเสร็จก็นอนตื่นเช้ามาไปผสมพันธุ์ปลาไข่เล่นแล้วก็ลงเหมืองนะครับ ซึ่งลงเหมืองรอบนี้ ลงเหมืองเพื่อไปเอาพวกเหล็กนั่นแหละนะครับ แล้วก็เจอ a lot of monster นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็มีถ่านขุดไปด้วยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เข้าบ้านนอนตื่นเช้ามานะครับ เจอ spider ฆ่าไปแล้ว เจอ Wandering Trader นะครับ เป็น trader พเนจร ผมก็เลยทำการฆ่าอย่างธรรมชาติก็คือให้ไฟมันเผาไหม้เพราะอ่าแสงอาทิตย์ด้วยความร้อนนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นไฟนะ ภาวะเรือนกระจก <laughs> แต่เรือนกระจกอยู่ที่เดียว แล้วก็กะจะสร้างให้อ่า sugar cane เนี่ยมันรอบบ่อนะครับงั้นเดี๋ยวอ่าไปสร้างข้อเอ่อไปปาไข่ที่คอกไก่เยอะมาก แล้วก็ทำการสังหารไก่ไปบางตัว แล้วก็ไปนอน ตื่นเช้ามานะครับผมก็ทำการวางกล่องนะครับ เป็นห้องเก็บของใต้ดินเล็กๆ แล้วก็ถางดินเพื่อจะสร้างบางสิ่งบางอย่างนะ ใช่ เพื่อจะสร้างบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็เจอ pillager ก็ทำการนั่นแหละภาวะเรือนกระจกกระจกบางจุด แล้วก็ harvest นะครับ ไป harvest ฟาร์ม แล้วก็ปลูกด้วย แล้วไปผสมพันธุ์ไก่ครับบ้านมาเผามันฝรั่งแล้วก็นอน ตื่นเช้ามาก็เหมือนเดิมอะทำอ่าอะไรเดิมๆนะครับ ก็คือการทุบอ้อยปลูกอ้อยแล้วก็จบ สี่สิบห้า วันนะครับ ส่วนวันที่ สี่สิบหก ถึง ห้าสิบ เนี่ยต้องรอดูนะครับ ใช่ มา มาติดติดกันนั่นแหละนะครับ แต่ขอใบไว้ว่า สี่สิบห้าถึงห้า เอ้ย สี่สิบหก ถึง ห้าสิบ มันเกิน ห้าสิบ ครับ มันถึงเท่าไหร่ รอไปดูเอาก็แล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย